ตรงนู้น ตรงนู้น มา มาเลยปะ
ตั้งใจรอเลย
เย้ ไปไปไป
เออ เย่ เย่
หน้าแดงเลยอ่ะ
โอ้ย นี่ก็เห็นหน้าเล็ก
<laughs>
สนุกไหมเน็ก
นะคะดูจาก พวกหนูแล้ว
หน้ามันเลยอะ
ปากยังแดงอยู่เลย
แก้มแดงแก้มแก้มแดงเพราะอะไรเหนื่อย
ไม่ได้ปัดนะ
อายอายอาย
ร้อน
เหรอ จริงเหรอ
ใช่ใช่เมื่อกี้ไปแอบดูข้างหลังมา
เพลงอะไรเพลงอะไร เพลงอะไรอ่ะ
จริงมีท่าเต้นกลาง
จริง
เพลง
ขาด้วยกลางขาแล้วก็ช้อนตูดขึ้นมา ก็บอกไปแอบดูมา
บอกว่านะ
เอ้าบอกได้ยินแล้วในคลิปอ่ะ ไม่หรอกพี่เคเต้นให้ดู เรียนแบบท่าเก่งไว้ขาด เรียนแบบท่าเก่งไว้ขาด
อุ้ย กูเลยว่าเต็งกดไม่ยัง อะไรนะ คำหมอเต็งกดไม่ยัง
เตยถ่ายได้ไหม
แล้วพรุ่งนี้กี่โมงอะไบร์ท
ไม่เกินเที่ยงแปลว่ามาเที่ยง
เสร็จไม่เกินเที่ยงหรือว่า
เริ่มเริ่ม
เริ่มไม่เกินเที่ยง
เสร็จไม่เกินเที่ยงวันของอีกวันหนึ่ง